E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองของเรานะคะคุณผู้ฟังสำหรับวันศุกร์นะคะที่เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะก็มีส่งข้อความมาทักทายอยู่เชียงใหม่ ฟังผ่านแอปสวยเนาะช่วยอัปเดตหน่อยดีคะว่าเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างอากาศใช่ไหมตอนนี้น่าจะไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า
อาใช่
แล้วเพราะว่ามีฝนเบาๆด้วยน่าน่าจะอากาศดีแล้วร้านเชียงใหม่อ่ะ
อืม เอออยากรู้ว่าเขาเปิดกันปกติหรือยังนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เลยแล้วช่วยอัปเดตหน่อยร้านที่นิมมานมีอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกขายหมดแบบเป็นร้านที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับมีแบบแก้วชาของแบบแบบสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ
อือฮึ
แล้วมีโมจิ
อือฮึ
แล้วก็ราดซอสเป็นโชแบบเป็นยูสุ
อือฮึ
โอ้โหฟังแล้วแบบ ก็เพื่อนเราส่งมาแล้วเราก็แบบอ้าวยังไม่ได้ไปเลย
อืม
ยังยังยังไปไม่ถึงอยุธยาเลยช่วงเนี้ย ยังไม่ได้เกินเขตเอ่อกรุงเทพและปริมณฑลเลย
อืม
เนาะพี่กวงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยก็ดีนะคะเราไล่มาก่อนอันดับที่สิบหกค่ะถ้าเธอรักใครคนหนึ่งนะคะเป็นเพลงจากบุพเพสันนิวาสเป็นเสียงของน้องอิงนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูพี่กวงไปดูมาแล้วนี่
ดูแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
บันเทิง
ถ้าเราดูเพื่อความบันเทิง
บันเทิงได้แน่นอนเต็มที่
เราได้บันเทิงเต็มที่ถูกไหม
ใช่ครับ
ได้หัวเราะเยอะไหม
หัวเราะเยอะ
ยิ้มอะ
อืมยิ้มเยอะ
หล่อมากไหม
พี่ พี่โป๊ปอะแหละคือความตลกของเรื่องนี้
เสน่ห์มา อ้าว
จริงๆนอกจากพี่โป๊ปอ่าเราคาดหวังกับคุณปุ๊กกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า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 
พี่โป๊ปนี่แหละ
จริงเหรอเพราะว่าเราจะคุ้นพี่หมื่นเนี่ยเขาจะเป็นคนหน้านิ่ง
จริง เขาเลลีเอ้ยไม่ใช่เลลีหล่อๆเท่ๆอืม
ใช่คือหน้านิ่งถ้าถ้าในละครเขาจะแบบนิ่งพอขรึมเหลือเกินแล้วก็จะมีแบบ
ใช่
การแอบชอบใช่ป่ะแล้วก็รักมั่น
ใช่ อือฮึ
แต่ในในหนังเนี่ยอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็ใช้วันหยุดกับคุณในโรงหนังก็ได้บรรยากาศกับการกินป๊อปคอร์นไปด้วย
ใช่
ไม่ค่อยกินยังอ่ะ
กินแล้วให้กินแล้วครับ
ตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติ
ก็คือเขาเขาขอว่าถ้ากินก็ถอดแล้วก็พอถึงถ้ากินเรียบร้อยก็ช่วยใส่กันนะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนอะไรเงี้ย
อ๋อ คือไม่ได้กินแบบสักสองชั่วโมงไม่ต้อง
อือฮึ
มันคงต้องหมดกระป๋องมั้งอะเนาะ
ต้องหมดก่อนแหละใช่ครับ
อ่าถ้าไม่หมดน่าจะดับเลยเครื่องอะนะไม่ไหวกินหมดนั่นแต่ก็ไม่แน่นะนะคะก็เพลินๆแล้วก็มาต่อกันที่
อือฮึ อืมครับ
I'm Sorry นะคะลำไยลองกองพี่เบิร์ดฉลามชอบงับคุณแล้วก็สิบเจ็ดนาทีนะคะอ่าพอพูดถึงสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานโดนกันไปกี่นาทีคะคุณผู้ฟังอั้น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 ออกจากตึกเที่ยงคืน
อั้นออกเช้าครับ
ใช่ไหมอั้นออกเช้าเหรอ
อั้นออกเช้าอั้นก็นอนนี่
ไม่ไหวเหรอ
ไม่กลางคืนมันเดินทางลำบากไงผู้หญิง
ไม่แต่ปกติเที่ยงคืนบางทีอั้นก็กลับกันใช่ไหมแต่เมื่อคืนคงเลือกที่จะไม่กลับเพราะรถติดใช่ป่ะ
อืม
แต่เที่ยงคืนเมื่อคืนยังติดอยู่เหรอ
ไม่รู้ไม่ติดมั้งบางทีถ้าฝนฝนอะไร
เมื่อคืนติดไหมอ่ะเข้ามา
ฝนตก
เร็วๆแต่พี่กวงอ่ะกี่ชั่วโมงถึงบ้าน
ของผมมาเกือบเกือบสี่ชั่วโมง
ไม่ติดแต่ว่าฝนมันตกนิดนึง
อืม
อ๋อเมื่อคืนฝนมีตกซ้ำเหรอคะ
ใช่แต่อันกลับประมาณตีตีสี่ตีห้าก็รถเยอะอยู่
อ้าวเขาทุกคนอยู่ในออฟฟิศหมดเหรอ
ไปเที่ยวเหรอมั้ง
อ๋อผับผับเปิด คือเมื่อวานต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราเจอในสภาพที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเราทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้ขับรถ
อือฮึใช่ครับ
ทั้งทั้งหมู่คณะ
อือฮึ
พี่กวงพี่อ้านเนี่ยใช้รถสาธารณะ
ใช่ครับ
ก็จะเน้นไปทาง บี ที เอส แล้วก็ต่อรถอาจจะเป็นแท็กซี่บ้าง
ใช่ อืม
หรืออาจจะต่อเป็นรถประจำทางหรือว่าเอ่อมอเตอร์ไซค์
อะฮะ ก็รถมงรถเมล์อะไรเงี้ยอืม ใช่ครับ
ในขณะที่อ้อมเนี่ยเดินเต็มข้อสุดทางเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเผชิญกันคนละแบบ เมื่อวานอ้อมว่าหลายคนยังสงสัยอยู่เลยว่ารถติดเพราะอะไรวะ
มันติดอะไรขนาดนั้น
เมื่อวานติดอะไรอ้อมว่าวันนี้ก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้เพราะอะไร มันเริ่มตั้งแต่ที่บอกบ่ายสองโมงกว่า
อืม ฝนหนัก
ฝนหนักมาก หนักกระทั่งว่าอ้านออกจากบ้านไม่ได้
อือฮึ
อ้อมต้องใส่เสื้อฝนและรองเท้าบูทเดินลุยมาเลย
ใช่ครับ อือฮึ
ในขณะที่พอสามโมงกว่าฝนซาจริงใกล้ๆสี่โมงซาปุ๊บกวงออกจากบ้านไอ้ออกจากที่ทำงาน
ใช่ ออกจากออฟฟิศอืม
ซึ่งถ้าออกจากที่ออฟฟิศสี่โมงบางนาเนี่ย บ้านคุณบางนาสมุทรปราการใช่ไหม
อืมใช่ครับ
การมีรถไฟฟ้ามันก็ช่วยชีวิตคนละล่นเวลาได้จริงๆต้องบอกคำนี้
ย่นไปใช่ อืม
แต่ว่าก็ยังใช้เวลาถ้าเบ็ดเสร็จถ้าเป็นปกติแล้วออกจากตรงนี้สี่โมงคุณน่าจะถึงบ้านกี่โมง
ก็น่าจะสัก
ห้าโมง
หกโมง หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ถ้าออกสี่นะ
หรอก สี่ ใช่ ๆ มันจะ มันจะเป็นช่วงเดียวกับที่คนเลิกงาน อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็อาจจะแบบ
รถจะติดหน่อยอืม ก็ชั่วโมงกว่า
เริ่มติด
ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็แต่ว่าถ้ามันช่วยชีวิตนะแต่ถ้าไม่มี
ใช่ช่วยเยอะ
บี ที เอส แต่คุณอาจจะถึงบ้านสักเกือบสองทุ่ม
ใช่ อะไรอย่างงั้น
ในในในถ้าเกิดเราไม่มี บี ที เอส ใช้ถูกไหม
อือฮึ
แต่เมื่อวานนี้คุณใช้เวลาเท่าเหมือนไม่มี บี ที เอส
ก็เกือบ สี่ทุ่ม เมื่อวานนี้
ออกจากที่กี่โมง
ออกจากนี่ ห้าโมง
ห้าโมงถึงบ้านสี่ทุ่มเกือบห้าชั่วโมง
อือฮึ ผม ผมนั่งอยู่บนรถเมล์อะ หลับแล้วตื่นมา อ้าว รถไม่ได้ไปคืบไปไหนเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อือฮึ
ไม่ขยับเลยเหรอ
เส้นบางนาตราดอะนะครับ
เออเพราะว่าเมื่อวานอ่ะพอดูใน Twitter อ่ะเขาบอกว่าบางนาตราดอ่ะกี่กิโลติดตั้งแต่กิโลนู่น
ใช่ติดตั้งแต่แยกบางนาอะยาวไปเลย
ติด ติดทั้งเข้าติดทั้งเข้าติดทั้งออกแล้วสิ่งที่อ้อมเห็นใจนะคือคนที่ไม่สบาย
ถูกต้องครับ ใช่
คนที่ปวดห้องน้ำอ่ะคนปวดห้องน้ำอ่ะปกติเราเห็นใจอยู่แล้วเพราะเราลองคิดคุณผู้ฟังหายใจเข้าก็
อืม
หายใจเข้าเดี๋ยวมันออกคือหายใจเข้าก็กลัวมันออกป่ะ
อืมรถกระเทือนแรงก็ โอ๊ะๆ
อุ้ย
ๆ ๆ ๆ <chuckles>
คือระหว่างหิวกับเข้าห้องน้ำอ่ะหิวยังพอทนอ่ะแต่บางคนน้ำตาลตกอีกมันดาวไปหมดเลยอ่ะคือเมื่อวานยังโชคดีที่น้ำไม่ท่วมป่ะ
ใช่ครับ
คือถ้าเมื่อวานมีฝนตกต่อเนื่องตอนสักหกโมงอ่ะเอาว่าเละ
อืม ใช่
นี่เมื่อวานอ่ะดีว่าฝนหยุดตั้งแต่สี่โมงนะ
หยุดแล้วอืมสี่ห้า โมงก็หายแล้ว
ถ้าฝนตกหกโมงนี่คือจบและสิ่งที่เราตามมาคือเรานึกไม่ออกเลยเมื่อวานคนที่อยู่ในรถพวก ambulance อ่ะ
อือฮึ
จะเป็นยังไงรวมไปถึงคนที่เวลาไม่สบายอ่ะปวดหัวอยากกลับบ้านปวดท้องอยากไปพักอ่ะเมื่อวานคืออะไรที่น่าเห็นใจมากแล้วยังไม่มีใครตอบได้นะว่าติดอะไรเพราะมันติดแบ็คขึ้นไปหมดทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆเมื่อวานคือถ้าเราจะมองวันนี้เป็นวันศุกร์ก็จริงแต่เมื่อวานมันคือวันสุดท้ายของวีคเอนด์ป่ะ
อืม อือฮึ ใช่ เป็น ใช่ อา เป็นไปได้ อาจ คนอาจจะออกไปต่างจังหวัด หรือว่าออกพร้อมกัน เพราะว่ารอให้ฝนหยุด อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่าฝนตกหยุดช่วงบ่ายด้วยป่ะ
อืมใช่
มันก็เลยทำให้เรากังวลและถนนมันลื่น เพราะเมื่อวานไม่ได้มีใครบ่นเรื่องน้ำท่วมเนาะ
อืม
แต่บ่นกันเรื่องแบบ
รถติดไหลหนา
ไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังน่าจะได้ยืดแข้งยืดขายืดเส้นยืดสาย และบางคนอาจจะเข็ดกับการเดินทางกันไปพักหนึ่ง อยากจะอ้อนวอนออฟฟิศใดๆก็ตามนะคะ กลับมา มีเรื่องของ
Work from home ได้ก็ทำ
work from home ได้ก็ทำเถอะค่ะในช่วงฤดูฝน มันก็ดีกับทุกฝ่าย ถ้าเกิดไม่ต้องเจอตัวกันในบางระยะ ปล่อยลูกน้องกลับบ้านไปสักตั้งแต่บ่าย เอาจริง สุขภาพจิตจะดีนะ
ใช่ครับ
เมื่อวานอ้อมเชื่อว่าวันเป็นวันที่สุขภาพจิตคนจำนวนหนึ่ง ถดถอย เพราะว่า กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่เข้าใจอะไรเกิดขึ้น เป็นห่วงรถอีก ครบทุกอย่าง เป็นการอ้อนวอนค่ะ
อี เอฟ เอ็ม.